เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Off Channel นะครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่ผมกับรายการ Off ผมสำหรับแฟนๆ เลโก้นินจาโกที่ไม่เคยยอมแพ้ใครนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเลโก้นินจาโกมังกรผงาดในซีซั่นสองกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวอย่าง teaser ใหม่เนี่ยก็ได้ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าซึ่งมันก็ปล่อยพร้อมๆมากับตัวเซนไตอย่างบูมบูมเจอร์เออที่มันตรงกับซีรีส์ซูเปอร์เซนไตอ่ะหรือโทคุซัตสึเนี่ยอันนี้เนี่ยก็มีการปล่อยตัวอย่างมาแล้วสำหรับใน LEGO Ninjago มังกรผงาดใน teaser หนึ่งของ LEGO Ninjago นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนที่ดูตัวอย่างเนี่ยคือแบบว่าโห แล้วเห็นแบบตัวอย่างแล้วมีศัตรูแบบน่าจะเป็นศัตรูใหม่แล้วก็รวมไปถึงตัวเก่าที่กลับมาก็ก็ตัวเดิมก็คือมีตัวลาร์กกับตัวไออะไรวะจอห์นดาน่านะที่ได้วางแผนอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าผมยัง spoil เลโก้นินจาโกมังกรผงาดยังไม่จบนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยก็เหลือประมาณอีกหลายตอนนะตอนที่สิบสี่เนี่ยอาจจะยังทำไม่เสร็จหน่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าคลิปคลิปนี้เนี่ยพี่ก็ต้องรีบทำนะครับ เพราะว่าเนื่องจากตอนที่สิบสามเนี่ยยอดวิวอาจจะน้อยลงเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีการแข่งขันสูงด้วยนะครับ เพราะว่าพี่กล่าวว่าแบบว่าต้องรีบลงคลิปให้เร็วนะ เพราะว่าคือแบบอยากจะลงคลิปให้กับน้องๆหนูๆดูกันนะ เพราะว่าคือแบบคนเขาแบบอยากดูนินจาโกมากนะครับ โอเคครับผมก็เราจะมาอัปเดตกันผมว่าจะมีอะไรบ้างตัวอย่างผมเลยโดยเราต้องขอเตือนกันไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยมีการเปิดเผยเนื้อหา spoil ในเลโก้นินจาโกในซีซั่นแรกก่อนก็ของก็คือมังกรพังงาเนี่ยก็คุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่ยังไม่เคยดูอะไรก็ปิดคลิปนี้ออกไปนะครับสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยก็ที่ไม่อยากดู spoil แต่สำหรับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยก็เข้ามาดูกันได้นะครับก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เป็นกำลังใจอย่างคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วงั้นเราไปดูตัวอย่างของในเลโก้นินจาโกมังกรพังงาดในซีซั่นสองกันมีอะไรบ้างไปกันเลยครับผม ในตัวอย่างแรกนั้นจะมีการตีเขาเรียกว่าคองนั่นเองตีคองเนี่ยมันก็คือไอ มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์หนึ่งที่แบบว่าเอาไว้ตีอะไรแบบว่าแบบคล้ายๆทำบุญอ่ะถ้าใครที่เคยได้แบบว่าไปวัดอะไรก็ตามก็ลองดูนะครับและก็ส่วนที่เราน่าสนใจมากที่สุดเลยก็คือตรงหน้าเนี่ยคล้ายๆกับเหมือนเป็นคล้ายๆยักษ์อ่ะแต่มันดูแล้วไม่ใช่โอนี้นะเพราะว่าดูจากลักษณะแล้วเนี่ยคือแบบผมดูคาดเดาอะไรไม่ได้นะเพราะว่าเนื่องจากว่าซีซั่นสองเนี่ยมันจะปล่อยอะไรออกมาบ้าง ในฉากต่อมาเนี่ยจะเป็นฉากหนึ่งที่เป็นพระจันทร์เอ่อพระจันทร์เลือดแดงหรือเรียกนามว่า Blood Moon Blood Moon คุณผู้ชมคงอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย Blood Moon มันก็เป็นพระจันทร์พระจันทร์เลือดนะครับ เพราะว่าโดยเดิมทีอ่ะพระจันทร์เนี่ยมันจะเกิดเอ่อช่วงสุริยุปราคาเนี่ยในเต็มดวงเนี่ยก็คือเมื่อดวงจันทร์ค่อยๆเคลื่อนที่ไปที่เงาของโลกเนี่ยก็คือเมื่อมันจะมืดลงเนี่ยก็กลายเป็น Blood Moon นะซึ่ง Blood Moon เนี่ยมันก็เคยแบบมีหลายตอนมากนะที่เป็นพระจันทร์เลือดเนี่ยก็คราวนี้เนี่ยเกี่ยวกับอะไรบางอย่างหนึ่งอ่ะสำหรับในซีรีส์นี้เนี่ย ในอย่างต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวละครอย่างลอยเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเนี่ยไปอยู่ในความฝันอะไรบางอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าหากเราสังเกตในฉากหลังเนี่ยซึ่งอันนี้เนี่ยมันเรียกกันว่า Blood Moon แล้วก็เหมือนลอยน่าจะฝันร้ายหรือไม่ก็ลอยอาจจะโดนจับมาก็ได้ และลอยเนี่ยก็ดันมาหนีกับเจ้าตัวหน้ากากอย่างตัวนี้เนี่ยซึ่งเป็นศัตรูใหม่ที่คุณผู้ชมอาจจะรู้นะครับว่ามันก็เกี่ยวกับธีมเผ่าหมาป่านะครับเป็นเกี่ยวกับหมาป่าเลยแต่ดีไซน์เนี่ยขัดใจตรงที่มันก็เหมือนกับหน้ากากโอนี้เลยอ่ะ และสิ่งที่ขาดไปไม่ได้สำหรับตัวร้ายประจำภาคเนี่ยก็ต้องเป็นเจ้าตัวอย่างล้านั่นเองล้าเนี่ยก็ยังมีบทบาทอยู่หลังจากไอ้ตัวล้าเนี่ยได้ออกจากอิมพีเรียมแล้วเนี่ยและเขาเนี่ยก็ได้ทำการสร้างฐานทัพใหม่พร้อมกับจอร์ดาน่าไปด้วยและก็พร้อมเปิดตัวศัตรูใหม่และสถานที่ใหม่ Shadow Dojo นั่นเอง Shadow Dojo เนี่ยไอ้คำว่า Dojo เนี่ยมันเป็นชื่อเรียกศัพท์หนึ่งนะครับก็คือมันเป็นศัพท์ที่เป็นสำนักอ่ะคล้ายๆกับโดโจอ่ะก็คือใครที่เคยดูเนี่ยก็คล้ายๆคลึงกับธีมญี่ปุ่นเนี่ยก็มันมีสำนักโดโจหลายสถานที่เลยนะ คนที่ใช้คองเนี่ยหรือในการตีค้อนเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกเพราะว่าล้าเนี่ยจะเป็นคนใช้เจ้าค้อนมากกว่าเลยเพราะว่าซึ่งเป็นสายแบบว่าเป็นเหมือนแท้งเลยอ่ะแล้วก็เราสังเกตได้ว่าไอตัวคองเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์หนึ่งอ่ะที่เหมือนแบบว่าเราตีไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีพลังอะไรบางอย่างหนึ่งอ่ะเพราะว่าคือจากที่ผมเห็นเนี่ยสังเกตได้เลยว่าพลังที่เจ้าคองเนี่ยใช้ไอตัวไอไออาวุธนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่แล้วก็ความสามารถยังไม่รู้เลยนะเพราะว่าเราสังเกตได้แค่มีคลื่นด้วยนะพลังงานด้วย และเหล่าลูกกระจอกของหมาป่านั่นเองเผ่าหมาป่าเนี่ยเราสังเกตได้เลยครับว่าเผ่าหมาป่าเนี่ยคือค่อนข้างแบบดีไซน์สีเนี่ยมันค่อนข้างสวยด้วยก็อารมณ์นึกถึงกรีดร่างหนึ่งในจานเดอะมูวี่อ่ะแต่เป็นโตร้ายนะคือตอนผมเห็นน่ะมันก็เกี่ยวกับธีมหมาป่าเลยอ่ะคือแบบค่อนข้างสวยเลยอ่ะแล้วก็สิ่งที่ผมยังแปลกใจที่สุดเลยก็คือไอตัว หมาป่าเนี่ยมันยืนกันอีกห้าคนอีกแล้วแสดงว่าเองกินเป็นอะไรกับธีมซูเปอร์เซนไตจังวะคือแบบผมไม่เข้าใจเลยอะธีมมันเกี่ยวกับเซนไตอีกแล้วอะส่วนทางด้านของอาวุธของหมาป่าเนี่ยก็จะเป็นกรงเล็บเหมือนกันก็ สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เพราะว่าหมาป่าเนี่ยก็ต้องใช้กรงเล็บอยู่แล้วนะเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าความสามารถจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเนื่องจากที่เราได้เห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทั้งอารินเนี่ยก็ไม่สามารถสู้กับไอ้ศัตรูตัวใหม่ได้กับไอ้พวกเผ่าหมาป่าเนี่ยสังเกตเลยว่าอารินเนี่ยกลายเป็นกระสอบทรายไปอีกแล้วอะแล้วก็ยังมีตัวละครที่เราแบบว่าได้เห็นแหละแล้วก็มันจะมีเป็น Easter egg ให้เราด้วยนะครับแล้วก็ซึ่งหากเราสังเกตนะครับว่ามีใครมาบ้างเราสังเกตเลยเลยว่าจะมีตัวละครอย่างเจ้าไรยูเป็นตัวละครที่โตเป็นแบบว่าผู้ใหญ่แล้วแล้วก็โตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยแล้วก็ยังมีคายกับไวไฟเออร์ลอยแล้วก็เซนั่นเองแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือสีของเอ่อเจ้าสีฟ้าเนี่ยซึ่งเราสังเกตเลยว่ามีคนคาดเดาไว้ว่าอาจจะเป็นเจนะฮะเพราะว่าเจเนี่ยอาจจะปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นแต่เราก็อาจจะยังไม่รู้เลยนะว่ามีคนอ่ะก็ถกเถียงไปเลยว่านั่นเจหรือนั่นนีย่าล่ะแต่สำหรับผมหมอผมเดาไม่ค่อยออกเท่าไหร่เพราะว่าหากดูจากสีเนี่ยก็คือมันจะมีดำขอบแล้วก็สีฟ้าขอบก็คือน่าจะเป็นนีย่ามากกว่านะถ้าผมเดาไว้ก่อนเลยอ่ะแล้วก็ส่วนทางด้านของคายกับไวไฟเออร์เนี่ยก็ใช้พลังแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะว่าเนื่องจากว่าหมาป่าเนี่ยมันค่อนข้างโหดด้วยแล้วก็ยังไม่รู้ความสามารถมันเลยว่ามีความสามารถอะไรซ่อนอยู่อีกครั้งหนึ่งล่ะแล้วก็ยังมีตัวละครใหม่ที่เป็นตัวร้ายเหมือนกันเขาคนนี้ก็คือซินเดอร์นะครับซินเดอร์เนี่ยเป็นตัวละครใหม่ก็คือเขาอาจจะเป็นแม่ทัพของเจ้าเผ่าหมาป่านะแต่ซึ่งจากที่ผมไปอ่านข้อมูลมาเนี่ยเขาก็เป็นแค่ พวกมนุษย์นะเขาเป็นแค่มนุษย์แต่เรายังไม่รู้เลยนะว่าเจ้าซินเนอร์เนี่ยจะมีความสามารถอะไรแล้วก็มีอะไรที่แบบว่าเรายังไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็ซินเดอร์เนี่ยยังมีความสามารถหนึ่งก็คือโดยการแบบว่าใส่หน้ากากแล้วมันจะมีพลังเพิ่มขึ้นไปอีกอ่ะเพราะว่าเราสังเกตเลยว่าจากตัวอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือซินเดอร์เนี่ยได้ใส่หน้ากากแล้วปุ๊บแล้วทำให้มันมีพลังเพิ่มขึ้นพร้อมที่จะต่อสู้กับเหล่านินจานั่นเองแต่เราก็ต้องรอติดตามได้ในเลโก้นินจาโกมังกรพังงาดในซีซั่นสองนะว่าเหล่านินจาเนี่ยจะสามารถต่อสู้กับศัตรูใหม่ได้หรือเปล่าและพร้อมกับตัวใหม่อย่างเจ้าซินเดอร์นั่นเองและซินเดอร์เนี่ยมีที่มาอะไรบ้างและก็ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่อาณาจักรหมาป่าได้อะเราต้องติดติดตามในเลโก้นินจาโกมังกรพังงาดใน Netflix กันตัวอย่างนี้ก็ได้จบลง ก็จบไปแล้วสำหรับในตัวของการเจาะลึกตัวอย่างใหม่สำหรับ LEGO Ninjago มังกรผงาดใน teaser ที่หนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่แบบว่าอยากรอดูก็ติดตามเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าพี่ก็อาจจะเอาไปลงในช่วงวันอาทิตย์นะ เพราะว่าเนื่องจากวันเสาร์พี่ต้องมาทำคลิปเอ่อเกี่ยวกับเรื่องเก็บรายละเอียดกับของเล่นนะเออคือแบบคือเพราะว่าช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมไม่ว่าง เพราะว่าเนื่องจากว่าผม อ่าทำไปเที่ยวนะครับ ไม่ใช่ไปเที่ยวหรอก แต่ไปงานญี่ปุ่นเนี่ยเจเฟนะครับ เพราะว่าเราจะได้แบบไปดูอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเราได้แบบคือไม่ได้ไปงานมานานมากตั้งแต่ตอนที่พี่ทำงานเยอะอ่ะก็ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า การทำงานของพี่แล้วก็อายุเงื่อนไขด้วย ก็คุณผู้ชมคิดเห็นไงบ้างสำหรับในตัวอย่างในครั้งนี้เนี่ยสำหรับผมอ่ะคิดว่าอาจจะแบบว่าจะได้เห็นใครเฮ้ยอาจจะได้เห็นเจไม่ก็โคหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ใครเนี่ยตามที่ผมเห็นเนี่ยเขาอาจจะมีบทบาทเยอะมากแล้วก็ของเล่นเนี่ยคือแบบ เขาเนี่ยมีบทบาทเยอะด้วยแล้วก็ส่วนเดี๋ยวพี่เนี่ยจะทำเลโก้ไอ้คำของเล่นด้วยเพราะว่าเดี๋ยวรีบทำให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับเพราะว่าจะได้แบบว่าขึ้นฟีดเลโก้บ้างเพราะว่าในคนไทยเนี่ยไม่ค่อยมีคนทำเท่าไหร่แต่ก็ทำหน่อยแล้วกันนะครับโอเคครับผมถ้าหากใครมีอะไรข้อใส่ความคิดเห็นอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ครับน่าได้อ่านคนผมก็ก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็อ่านทุกคอมเมนต์ด้วยแล้วก็ถ้าผมพูดผิดพลาดหรือว่าพูดแบบเอออาหรือว่าพูดแบบเออเอออะไรก็อะไรก็ตามเนี่ยหรือว่าพูดซ้ำไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าพี่ดูตัวอย่างทีไรว่านะค่อนข้างตื่นเต้นนะคือมันกดดันกับการทำ YouTube ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารเนี่ยพูดคุยกับอะไรที่ Facebook Fanpage Off Channel ผมก็สามารถติดตามได้ผมก็จะเป็นการอัปเดตข่าวสารผมแล้วก็สำหรับใครที่ว่าอยากดู LEGO Ninjago มังกรพังงาเนี่ยสามารถรับชมได้ที่ Netflix แล้วผมก็อย่าลืมนะครับไปสนับสนุนของแท้กันเยอะนะครับคนไทยเนี่ยจะได้มีดู LEGO Ninjago พากย์ไทยกันและก็สำหรับใครที่ว่าอยากดู LEGO Ninjago พากย์ไทยภาคเก่าๆเนี่ยสามารถรับชมได้ตาม Facebook ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับอ่านก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนผมเจอใหม่ผมคลิปหน้าครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back, do it again. Ninja, ninja, come on, come on, we gonna do it again. We just